สวัสดีครับพี่น้อง ทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพนะครับ วันนี้ผมมีรถโตโยต้ามานำเสนอนะครับ ก็ วันนี้ มานำเสนอนะครับ โตโยต้าโคโรล่าอัลติสครับผมรุ่นตัว E เครื่องพันหกครับรุ่น อ่าตัวนี้เป็นรุ่นอัลติสนะครับเครื่องยนต์ สาม แซ นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้พี่น้องชมนะครับ อันนี้ก็เฟืองไม้นะครับทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ราคา นะครับ ตั้งราคาไว้ที่อ่าสี่หมื่นเก้านะครับผม ค่าส่งสามพันบาทนะครับ เช่นเดิมนะครับผมหากพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาก็แล้วกันครับ <coughs> วันนี้อยู่ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็ฝากให้พี่น้องชมนะครับ กับ แท็กซี่ปลดป้ายนะครับคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับผม สี่หมื่นเก้านะครับ ค่าส่งสามพันบาทไม่เกินสี่ร้อยโลนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่มีรถใช้นะครับผมขายตามสภาพนะครับวันนี้ นะครับแอร์เย็นเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับผมเกียร์ทำงานครบนะครับ ครับขายตามสภาพเลยนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับกับ Toyota Corolla Altis ครับสองพันแปดตัวนี้นะครับ อันนี้สติกเกอร์เพจเครื่องเดิมนะครับผมนะฮะเลขเครื่องสวยตัวนี้ นะครับเลขเพจอยู่ครบนะครับคันนี้ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาชมกันนะครับ ให้พี่น้องดูรอบคันก่อนนะครับ นะครับ ตัวนี้ เป็นรถปี สองพันแปด นะครับ เอกสารครบนะครับผม โอนได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับผมห้าอ่าสี่หมื่นเก้านะครับ รับเองสี่หมื่นเก้านะครับผมให้ไปส่งบวกค่าส่งสามพันบาทนะครับ นะครับ ไม่ต้องมาจำเราก็ไปส่งนะครับผมนะฮะ ในกรณีที่ อ่าขับไปส่งแล้วพี่น้องไม่ชอบนะครับ ผมต้องเสียค่าเสียเวลาให้ผมห้าพันบาทนะครับ อ่านี่นะครับผม สนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับ สี่หมื่นเก้าครับสี่หมื่นเก้า ขายตามสภาพนะครับ สี่หมื่นเก้ารับเองนะครับผมก็มีโน้ตเจาะตรงนี้หน่อยนะครับ นะครับสี่หมื่นเก้าครับผม รับเองนะครับ บวกค่าส่งสามพันบาทนะครับผม นี่นะครับ ขายตามสภาพรถสตาร์ทติดขับทางไกลได้นะครับ ภาษีหกเก้าเนี่ยฝากพี่น้องชม อ่า คันนี้กระจกเดิมนะครับผมกระจกโตโยต้านะครับผม ฝากระโปรงก็เดิมคันนี้มีชนหน้าขวามานะครับ มีชนหน้าขวามามุมนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่น้องชม อ่าตัวภายในนะครับ สี่หมื่นเก้านะพี่น้อง รับได้ก็ค่อยโทรมานะครับผม
ลุงน้อย ว่าหยังมันหันนั่น
ดูรถที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ กล้องมันอาจจะสวยนะครับผมเพราะว่ากล้อง รุ่นนี้สวยมากนะครับก็สีมีขีดข่วนตามอายุการใช้งานเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้อง ชมห้องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทกันเลยนะครับ กุญแจถูกรุ่นมานะ โอ้นึกว่าจะไม่ถูกรุ่น ครับติดแล้วนะครับผม เครื่องยนต์สามเซียนี่ต้องลากยาวนิดหนึ่งนะครับ ไปให้ผม มีฝาค้ำมีโช้คนะฮะ กระโปรงหน้าเดิมตัวนี้เป็นฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ โตโยต้าอยู่นะ ก็ชนตรงนี้นะครับผมชนบริเวณตรงนี้นะครับผม ชนในแถวนี้นะไม่ถึงไม่ถึงเบ้าโช้คไม่ถึงนะครับผม ชนบริเวณนี้นะครับผม ครับ คานตัวนี้คานเดิม เครื่องแห้งๆเลยนะนะครับผมเครื่องแห้งเลยนะครับ เครื่องแห้งเลย แบตเตอรี่ใหม่ ตัวนี้จะเป็นคานเดิมนะมีตัวเลข มันชนแค่มุมนี้นะครับผม แอร์เย็นนะครับพี่น้อง ไม่มีไอนะครับผม นี่นะครับพี่น้องถ้าสนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับผม อ่าสี่หมื่นเก้าครับผม มารับเองนะฮะรวมส่งสามพันบาทก็ตกที่ประมาณห้าหมื่นสองนะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาเลยกันครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ